สวัสดีครับผมชุนพินัยธรรมนะครับ วันนี้จะมา ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเป็นช่วงนี้จะเป็นเรื่องคอนเทนต์เรื่องของโฉลกพระเครื่องหลวงปู่ที่ เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันต่างๆนะครับ คลิปนี้นะอัดอยู่ในช่วงของหลังสงกรานต์ปี 2566 นะครับนะก็ช่วงนี้เราก็จะทำเป็นอีเวนต์คราวที่แล้วก็พูดถึงเรื่องของ โฉลกพระเครื่องหลวงปู่ที่ตรงกับวันศุกร์ไปแล้วนะครับคือพระปิดตานะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงโฉลกพระเครื่อง ของหลวงปู่นะครับที่ตรงกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ จะควรจะ แขวนพระรุ่นไหนดีนะครับนะฮะจะบูชาพระเครื่องรุ่นไหนดีนะครับเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจัดทำด้วยความรู้ของทางผมทัศนคติของทางผมดังนั้นบางคราอาจจะไม่ตรงกับทัศนคติ ของบางท่านนะครับหรือไม่ตรงกับจริตจักร้านของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ท่านอย่าดูนะครับเสียเวลานะครับ แล้วก็การให้ความรู้ของทุกคนไม่มีความว่าผิดหรอกครับถ้าเป็นความรู้ที่ไม่ได้เอาไปหลอกใครนะครับไม่มีความว่าผิดนะครับนั้นก็การให้ความรู้เป็นกุศลทั้งหมดนะครับ นะครับก็ สำหรับท่านที่ดูแล้วถูกใจนะครับแล้วหรือชอบหรือยังไงก็แล้วแต่นะเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับกดติดตามนะครับนะฮะจะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับก็คลิปเนี้ยก็จะวางก็จะลงไว้ทั้งช่อง TikTok นะครับแล้วก็มีช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ด้วยนะครับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามมานะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็คือว่าวันนี้ใส่พระอะไรนะครับเมื่อวานพูดไปแล้วว่าตรงกลางนี้เป็นแต่กงนี่มาพูดถึงเรื่องของ หลอด2หลอดข้างๆนะครับก็หลายคนก็เลยเคยถามนะว่าสองอันนี้เป็นตะกรุดอะไรเหรออันหนึ่งก็เป็นตะกรุดของหลวงปู่นะครับเป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับซึ่งไว้ใส่ในพระปิดตาทั่วๆไปบางคนจะเข้าใจว่า เห็นพระปิดตาหรือพระอะไรที่มีตะกรุดเนี่ยเห็นมีอยู่นิดๆเนี่ย โผล่ให้เห็นนิดจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมีความยาวมากนะเป็นเซนเลยนะครับฝังเข้าไปครับลักษณะของพระของการ สร้างพระของวัดประดู่ฉิมพีนะครับโดยการที่ เอาตะกรุดเนี่ยสอดลงไป ในมวลสารก่อนครับปั้นมวลสารเป็นลูกบัวลอยครับแล้วก็สอดตะกรุดไปแล้วก็กดลงไปในพิมพ์พอกดไปปุ๊บเนี่ยจะใส่เห็นได้เลยว่าตะกรุดก็จะแบนนะครับตะกรุดด้านโดนหัวที่โผล่มาก็จะแบนนะครับโดยความลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือจุดที่ดูเลยนะครับแต่พอมันเป็นพระปิดตาหรือพระอะไรของวัดสารคืนเนี่ยที่มีตะกรุดเขาจะใช้วิธีการสอดเอาสอดก็คือว่าใช้ลักษณะทำให้เรียบร้อยเสร็จนะครับแล้วก็นำตะกรุดเนี่ยแทงเข้าไปนะครับแทงเข้าไปนะครับก็เลยจะเป็นลักษณะคนละอย่างกันอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นความรู้ที่สำหรับท่านจะ ดูได้นะครับว่าดูพระให้เป็นได้ว่าอันนี้ อันนี้จริงหรือเท็จหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถดูได้นะครับ ก็มาเข้าเรื่องเลยครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของโฉลกพระเครื่องครับ หลวงปู่ที่เกิดที่ตรงกับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องเกริ่นนำให้นิดฟังนิดนึงนะว่า สังเกตดูนะครับว่าพระเครื่องหลวงปู่เนี่ยจริงๆเนี่ย ดีนะครับมีพุทธคุณดีทุกๆรุ่นแต่มีความแตกต่างกันในเรื่องของ พิมพ์ต่างๆนะครับ หรือยันต่างๆเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันก็มีทำว่าผมมองว่า พระเครื่องแต่ละรุ่นก็ทำตาม ช่วงนั้นหรือตามทำวัตถุประสงค์ ของแต่ละครั้งแต่ละคราวในการทำอย่างนั้น ดังนั้นมันก็มีความหมายนะซึ่งคนไทยเนี่ยมันถูกผูกกับเรื่องของความเชื่อนะครับ เพื่อเสริมความมั่นใจมาโดยตลอดนะครับ เช่นอย่างเช่นการซื้อเขาเรียกว่าไงการออกรถอย่างเงี้ย ต้องกทรถกทรถนี้กทรถนี้นะครับ จะเป็นมงคลกับชีวิตนะฮะจะเลือกกทรถนั้นไม่เอาเลขนั้นไม่เอาเลขนี้นะครับเป็นมงคลกับชีวิตบางคนถูกโฉลกก็ต้องรวมกันได้เท่าไหร่อะไรเนี่ยสังเกตดูแล้ว คนไทยจะผูกกับเรื่องของโฉลกอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ ดังนั้นพระเครื่องก็เหมือนกัน ถ้าคุณเลือกพระเครื่องที่ดีที่ถูกโฉลกกับคุณ นะครับ คุณก็จะมีความมั่นใจในการที่จะดำเนินชีวิตในการที่จะทำอะไรได้มากไปกันนี้นะครับ เพราะมีความสบายใจในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่าพื้นฐานพื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยพื้นฐานโชคชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่ใจกว้างนะครับ มีความเป็นภาวะผู้นำที่สูงมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าคนนายคนนะเป็นหัวหน้างานเป็นอะไรทั้งหลายทั้งปวง มีความเด็ดขาดในการที่จะสั่งการสั่งงานสั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำงานเก่งมากนะครับนะฮะแต่เนี่ยฮะเลยทำให้ มีความเจริญหน้าที่การงาน แต่ผลจากการที่เขาทำแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ย ก็เราก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำบุญไม่ขึ้นอ่ะ บางทีทำดีทำอะไรไปเนี่ย มันเป็นในรูปแบบของงาน คนก็จะมองไม่ดีนะคนก็จะมองเหมือนกับทำนองว่า ไม่ได้ใจเขาอ่ะไม่ได้ใจของคนพวกนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีคนเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่อะไรมากเนี่ยฮะ มันก็เลยเกิดความอิจฉาของคนที่จะเข้ามานะครับคนที่จะเข้ามารู้สึกอิจฉา อยากนินทาให้ร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ย เขาเรียกว่าบางครั้งบางคราเราก็ต้องหาวัตถุมงคลที่มาปกป้องเราเหมือนการสะท้อนนะครับ ว่าเขาให้ร้ายเรามีวัตถุมงคลมาคอยปกป้องให้เราเนี่ย ไม่ถูกพวกคนพวกนี้ให้ร้ายนะครับดังนั้นเนี่ยพระพุทธ วัตถุมงคลที่ดีนะครับ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยคนเป็นวัตถุมงคลที่มีการผ่านธาตุไฟมานะครับ ครับผ่านไฟมาการพระที่ผ่านไฟมาก็อย่างเช่น เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ ซึ่งหลวงปู่เนี่ยก็จะมีพระชุดเขาเรียกว่าเป็นจับบัคคี พระเครื่องเนื้อดินนะครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ พระนางพญา หลวงปู่โตนะครับ เนื้อดินปี 2472 ครับ หรือเป็นสมเด็จเนื้อดินผงผสมผงชันหนานะครับ ปี 2468 นะครับสองพระชุดนี้จะเป็นพระที่ถูกโฉลกนะครับ กับ กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหรือถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ชอบจะเป็นอย่างนั้นอยากจะใช้พระโลหะก็ควรจะเป็นพระโลหะที่เป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดครับทองแดงผิวไฟนะครับเพราะไฟเนี่ยจะไปคอยที่คอยปกป้องท่านได้นะครับนะฮะหรือถ้าจะเป็นพระอย่างอื่นๆเนี่ยก็เป็นพุทธรูปก็ควรจะบูชาพุทธรูปที่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับหรือเป็นพระเครื่องที่เป็นพิมพ์เนื้อดินพิมพ์ปางมารวิชัยเนื้อดินปางมารวิชัยก็คือพระพิมพ์นางพญานั่นแหละครับที่เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยท่านนะครับปกป้องในเรื่องของว่า เขาเรียกไงอ่ะในเรื่องของคนที่จะมาให้ร้ายท่านนะครับนะฮะจะเสริมดวงท่านได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคราวต่อไปก็จะทำของวันอื่นๆตัดมานะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะสนับสนุนโดยลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับเป็นลอตเตอรี่ของทางครอบครัวผมเองนะครับก็มีขายตามหน้า Facebook ผมจะขายเฉพาะเพื่อนผม เท่านั้นนะครับก็เข้าไปติดตามผมในหน้า Facebook ได้นะครับนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับทั้งช่องทาง TikTok นะครับ ช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับครับวันนี้จากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ